กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายแพทย์เฉลิมชัยบุญยลิพันธ์ สมาชิกวุฒิสภา ขออนุญาตใช้เวลาในช่วงนี้เพื่อที่จะอภิปรายเสนอแนะ ห้าประการสำคัญ ในสามหมุดหมาย เพื่อไปประกอบการปรับปรุงร่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม ซึ่งสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับผิดชอบประสานงาน จะขอเริ่มที่หมุดหมายที่สี่นะครับ ซึ่งจะมีข้อเสนอแนะหนึ่งประการ หมุดหมายที่เจ็ดอีกหนึ่งประการ และในหมุดหมายที่สิบสอง จะมีข้อเสนอแนะทั้งสิ้นสามประการด้วยกัน รวมเป็นห้าประการ ในหมุดหมายที่สี่ เรากำลังจะพูดถึงเรื่องไทยจะเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์ และสุขภาพมูลค่าสูง พอพูดเรื่องศูนย์กลางของการแพทย์ พูดถึงเรื่องผลิตภัณฑ์ เวชภัณฑ์ ยา วัคซีน เครื่องมือ ไม่มีคนสงสัยแล้วครับ ว่าวันนี้ประเทศไทยอยู่ในขั้นแนวหน้า ในมิติ ในการสร้างมูลค่า ของสาธารณสุขและการแพทย์ ประเด็นอยู่ที่ว่า เวลาเรามีจุดเด่น แล้วเรากำลังจะนำจุดเด่นนั้น มาทำให้เกิดประโยชน์มูลค่าสูง แล้วกระจายดีหรือไม่ อันนี้เป็นปัญหาใหญ่ทั่วโลกจนป่านนี้ก็ยังไม่จบนะครับ จี ดี พี ของหลายประเทศในทั่วโลกสูงขึ้นเป็นลำดับ แต่ช่องว่างระหว่างคนรวย สิบเปอร์เซ็นต์ บน กับคนจน สิบเปอร์เซ็นต์ ล่าง ห่างออกมากขึ้น ดัชนีความเหลื่อมล้ำที่เราใช้ Gini Index หรือ Gini Coefficient ชี้ให้เห็นประเทศตะวันตกหลายประเทศที่ประเทศไทยไปศึกษาและมีหลายท่านพยายามจะมาใช้เป็นต้นแบบ พบว่า จี ดี พี เขาเพิ่มได้ดีน่าสนใจ อัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจ ทางธุรกิจรายได้ เงินสำรองระหว่างประเทศดีขึ้น แต่คุณภาพของคนในชาติโดยเฉพาะ สิบเปอร์เซ็นต์ ล่างแย่ลง ดัชนีความเหลื่อมล้ำชี้ให้เห็นเรื่องนี้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นฮ่องกง ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา มีเพียงบางประเทศเท่านั้นเองที่อยู่ในยุโรปแถบสแกนดิเนเวียที่สามารถแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ ตัวอย่างของดัชนีนี้หมุดหมายนี้เป็นตัวที่พึงระวังนะครับ ความหมายหมายความว่าผมสนับสนุนและเห็นด้วย เพราะผมเป็นหมออยู่แล้ว ในเรื่องยา ในเรื่องเวชภัณฑ์ในเรื่องวัคซีนที่เราจะส่งออกแล้วนำรายได้อันนี้ยังไม่ไกลนัก แต่ถ้าเรากำลังจะพูดเงินนับหมื่นล้านต่อปี ที่เราจะเป็นศูนย์กลางการบริการทางการแพทย์ ซึ่งส่วนใหญ่ต้องยอมรับว่าเป็นสถานพยาบาลเอกชน แล้วก็จะมีชาวต่างชาติเข้ามารับการรักษาแล้วก็เป็นที่พึงพอใจ ทั้งคุณภาพการรักษาที่ดีเยี่ยมทั้งอัธยาศัยที่ดีและราคาที่สมเหตุสมผล แต่ประเทศเรามีข้อจำกัดนะครับเรามีข้อจำกัดว่าคุณภาพของบุคลากรที่เราได้รับการยอมรับทั่วโลก ไม่ได้เกิดมาจากการผลิตที่รวดเร็วและได้จำนวนมาก เราผลิตบุคลากรทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ทันตแพทย์เภสัชพยาบาลด้วยความยากลำบาก จึงเกิดคุณภาพที่สูง ปริมาณที่เรามีจึงมีอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมในระดับหนึ่งสำหรับการให้ดูแลพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าเราเป็นศูนย์การแพทย์ ศูนย์ศูนย์กลางทางการแพทย์ที่มีมูลค่าสูง แล้วไม่ออกแบบระบบนิเวศให้ดี เมื่อมีรายได้จากชาวต่างชาติมาใช้บริการ สถานพยาบาลเอกชนก็จะต้องดึงบุคลากรโดยปริยาย ดึงมาจากไหนล่ะครับก็ดึงมาจากภาคส่วนที่เขามีแรงจูงใจต่ำกว่านั่นก็คือสถานพยาบาลภาครัฐหนึ่ง และในสถานพยาบาลภาครัฐที่อยู่ในเขตต่างจังหวัด หรือดินแดนชายขอบซึ่งส่วนใหญ่ให้บริการประชาชน สิบเปอร์เซ็นต์ ล่างนั่นเอง เมื่อปัญหาที่เราเห็นอย่างนี้เกิดขึ้นรออยู่แล้ว ผมคิดว่าเราต้องออกแบบระบบเลยครับข้อเสนอแนะประการแรกของหมุดหมายนี้ก็คือ ผู้ร่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบสามจำเป็นต้องเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ ว่าทุกบาททุกสตางค์ทุกเปอร์เซ็นต์ที่เกิดขึ้นจากศูนย์กลาง การแพทย์มูลค่าสูง อาจถึงขั้นต้องมี earmark tax หรือทำกลไกใดก็ได้ที่จะทำให้เงินรายได้ที่ได้จากธุรกิจทำนองนี้ เข้าไปเยียวยาและแก้ปัญหาทางลบ ให้บุคลากรทางการแพทย์สามารถอยู่ในโรงพยาบาลต่างจังหวัดหรือสถานพยาบาลต่างจังหวัดได้ อย่างมีคุณภาพ การเพิ่มเบี้ยกันดาร การเพิ่มค่าตอบแทน เพื่อสู้แข่งขัน กับภาคเอกชนจำเป็นต้องใช้เงินของภาคเอกชน ที่ได้จากต่างชาติ แล้วดึงบุคลากรจากต่างจังหวัดเข้ามา บุคลากรมีอิสระเสรีครับเราเป็นตลาดการค้าเสรีแน่นอน แต่ระบบบริหารจัดการจำเป็นจะต้องคำนึงถึงประชาชนรากหญ้าและคนด้อยโอกาส ที่จะถูกดึงทรัพยากรบุคลากรเข้าสู่กรุงเทพหรือเมืองใหญ่ๆ เข้าสู่สถานพยาบาลเอกชนระดับนานาชาติ แล้วสร้างรายได้ให้กับประเทศซึ่งผมเห็นด้วย แต่ไม่พอจำเป็นที่จะต้องระบุในแผนให้ชัดเจน ผมยังไม่เห็นการระบุที่ชัดเจน มีการระบุข้อควรระวังอย่างที่ผมกล่าว แต่ไม่ได้เขียนแนวทางที่เป็นรูปธรรมว่าพอเราระวังเรากังวลแล้ว มันจะป้องกันให้สบายใจได้อย่างไร ผมก็เลยเสนอแนะประเด็นที่หนึ่งไว้นะครับว่า จำเป็นที่จะต้องระบุว่ารายได้ที่ได้จากศูนย์กลางทางการแพทย์นี้ จะต้องกระจาย ไปสู่ผลกระทบทางลบที่เกิดจากรายได้ที่เพิ่มนั่นเอง ในประการที่สองนะครับอยู่ที่หมุดหมายที่เจ็ด ว่าด้วยเรื่องไทยจะมีวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมที่เข้มแข็งศักยภาพสูง สามารถแข่งขันได้ เรียกสั้นๆว่า เอส เอ็ม อี เอส เอ็ม อี นี่ผมเห็นด้วยครับ แต่ไม่พอครับ เอส เอ็ม อี เนี่ย จะเหมือนกับสถานพยาบาลเลยครับ คือมันเป็นมิติเดียว ต้องมีนะครับ ไม่ใช่ไม่มี ควรส่งเสริมด้วย แต่ถ้าทำ เอส เอ็ม อี อย่างเดียวเนี่ย มันจะแก้ปัญหาได้เฉพาะมิติทางเศรษฐกิจเป็นหลัก และจะแก้ปัญหามิติทางสังคมและสิ่งแวดล้อมได้บ้าง แล้วน่าจะแก้ไม่ทัน รัฐบาลจึงได้ออกพระราชบัญญัติสำคัญฉบับหนึ่ง คือพระราชบัญญัติ ส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคมหรือ Social Enterprise ขึ้น เป็นกฎหมายที่ออกและเป็นความหวังของผู้คนเป็นจำนวนมาก ว่าอันนี้แหละครับจะมาเป็นลูกพี่ลูกน้องช่วยกับ เอส เอ็ม อี ทำงานกับรายเล็กรายน้อยรายย่อย แต่ทำกันคนละมิติ เอส เอ็ม อี หลายคนคงรู้จักดีแล้วก็คือเป็นการทำธุรกิจทำมาหาเลี้ยงชีพเพื่อไม่ให้ตนเองเป็นภาระกับสังคม เพื่อลดความเหลื่อมล้ำระหว่างธุรกิจขนาดเล็กกับขนาดใหญ่ แต่ปัญหาของการดำเนินชีวิตหรือธุรกิจขนาดเล็กขนาดใหญ่ อาจจะไม่ได้แก้ปัญหาสังคมที่สลับซับซ้อนเรื้อรัง แล้วทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำ เช่น เรามีวิสาหกิจเพื่อสังคมหลายแห่งในต่างประเทศ ที่ทำธุรกิจเลี้ยงตัวเอง ไม่เป็นภาระกับสังคมแล้วแก้ปัญหาคนพ้นโทษจากเรือนจำ ทำธุรกิจแล้วเลี้ยงตัวเองได้ไม่เป็นภาระกับสังคม แต่ช่วยให้ผู้พิการทางกายมีงานทำในขณะที่กำลังรันธุรกิจนั้น ทำให้ผู้ที่เป็น learning disability ไม่ว่าจะเป็นปัญญาอ่อน สมาธิสั้นหรือออทิซึม มีงานทำอย่างสมศักดิ์ศรีแล้วไม่ใช่มูลนิธิ ไม่ใช่เงินบริจาค แต่เป็นธุรกิจที่ทำการตามปกติ อย่างนี้แหละครับเรียกว่าวิสาหกิจเพื่อสังคม แล้วได้ออกเป็นกฎหมายเรียบร้อยไปแล้ว ผมไม่เห็นการเน้นหรือพูดให้ชัดเรื่องวิสาหกิจเพื่อสังคมในแผน สิบสาม นี้เลย ถ้ามีอยู่บ้างก็ต้องขออภัย เรียกว่ามองไม่เห็นจริงๆนะครับ ผมคิดว่าจำเป็นจะต้องเขียนเน้น เพราะกฎหมายพระราชบัญญัติก็ออกแล้ว ในประเด็นถัดไปนะครับ อีกสามประเด็นอยู่ในหมุดหมายเดียวกัน คือหมุดหมายที่ สิบสอง การพัฒนากำลังคนสมรรถนะสูง มุ่งเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ตอบโจทย์การพัฒนาแห่งอนาคต อันนี้มีการตั้งดัชนีที่น่าสนใจครับ ว่าเปรียบเทียบคนรวย สิบเปอร์เซ็นต์ บน กับคนรายได้น้อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ล่าง และบอกว่าเป้าหมายจะทำให้ความต่างของสองกลุ่มนี้จากปัจจุบัน ห้า เท่าเศษๆลงไปต่ำกว่า ห้า เท่า การเปรียบเทียบอย่างนี้ผมไม่ได้ขัดข้องแต่ผมเรียนว่าไม่น่าจะพออีกเช่นกัน เพราะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ล่างก็จะมีความเหลื่อมล้ำด้วย เราดู Gini Coefficient หรือดัชนีเนี่ยเขามักจะเปรียบเทียบ สิบเปอร์เซ็นต์ บนรวยกับ สิบเปอร์เซ็นต์ ล่างสุด ถ้าเราไปดู สิบเปอร์เซ็นต์ รวยสุดกับล่างสุด มันไม่ได้ต่าง ห้า เท่าเศษๆนะครับของประเทศไทยมันต่างเกือบ ยี่สิบ เท่าครับดังนั้นการเปรียบเทียบ สิบเปอร์เซ็นต์ บนกับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ล่างอาจจะไม่เพียงพอ อาจจะ too approximate เกินไปในการแก้ปัญหาเยียวยา เพราะ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือคน หก ล้านนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ยี่สิบสี่ ล้าน ใน ยี่สิบสี่ ล้านนี้ เดือดร้อนด้อยโอกาสยากจนไม่เท่ากันครับ ใน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ล่าง เพราะ สิบเปอร์เซ็นต์ ล่างเนี่ยเขาจนรุนแรงกว่าใน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน การเปรียบเทียบตรงนี้จึงเสนอนะครับว่าควรจะมีอีกตัวหนึ่งคือดู สิบเปอร์เซ็นต์ บนและ สิบเปอร์เซ็นต์ ล่าง แล้วให้รายได้ของเขาอย่าเหลื่อมล้ำเกิน สิบ เท่า เพราะวันนี้มันเกือบ ยี่สิบ เท่า ส่งผลอะไรครับ ส่งผลให้สองกลุ่มนี้เข้ามหาวิทยาลัยต่างกัน ยี่สิบ เท่าครับ เมื่อเข้าเรียนมหาวิทยาลัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในคนรวย สิบเปอร์เซ็นต์ บน และเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของคนจน สิบเปอร์เซ็นต์ ล่างได้เรียนมหาวิทยาลัยหรืออุดมศึกษาก็จะเกิดวงจรของการมีรายได้ต่ำจากไม่ได้เรียนอุดมศึกษา แล้วก็วนไปมีลูกที่ไม่ได้เรียนมหาวิทยาลัย เราจึงต้องจับ สิบเปอร์เซ็นต์ ล่างให้อยู่นะครับ ต้องทำให้คนจนคนด้อยโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ล่าง ลืมตาอ้าปากให้ได้ ถ้าท่านจะเปรียบเทียบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพยายามจะดึงขึ้นทั้งหมด ท่านจะเหนื่อย แล้วท่านอาจจะช่วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทิ้ง สิบเปอร์เซ็นต์ ล่างไว้เหมือนเดิมก็ได้ อันนี้ก็อยากจะเสนอแนะไว้เป็นประเด็นที่สามในประเด็นที่สี่ ซึ่งเป็นประเด็นรองสุดท้ายนะครับ ก็คือในกลยุทธ์ที่หนึ่ง ทุกช่วงวัยได้รับการพัฒนาในทุกมิติ ตรงนี้เองนะครับ ในการศึกษาภาคบังคับเนี่ย เราให้เรียนฟรีและตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ห้าสิบสี่ ว่าไป หก วรรค จนกระทั่งไปถึงวรรค หก ให้มีกองทุนเพื่อความเสมอภาค แสดงว่าการให้การศึกษาภาคบังคับ ฟรีไม่เพียงพอแก้ปัญหาเรื่องนี้ครับ จำเป็นที่เราจะต้องไปเหลือบตาดู การศึกษาในระดับอาชีวศึกษา วิทยาลัยชุมชน และสถาบันอุดมศึกษาต่างๆ เพราะทั้งสามส่วนนี้อยู่นอกการศึกษาภาคบังคับ แต่มีความสำคัญและมีความจำเป็น ที่จะยิ่งทำให้คนจนนั้นหมดอนาคตเพราะไม่ได้เรียน ลูกหลานครอบครัวคนมีสตางค์ก็จะยิ่งทิ้งคนจนมากขึ้นจากระบบการที่ได้เรียนแบบนี้แหละครับโดยเฉพาะในระบบระดับมหาวิทยาลัยที่ผมกล่าวไปแล้ว ว่าแตกต่างกันถึง ยี่สิบ เท่าระหว่างลูกคนมีสตางค์กับคนด้อยโอกาส ตรงนี้เอง จะต้องมีระบบที่ช่วยไม่ว่าจะเป็นกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาซึ่งออกเป็นกฎหมายแล้วเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นกองทุนกยศเงินกู้ยืม ต้องทำจนเด็กยากจนเข้ามหาวิทยาลัยได้เท่ากับลูกคนรวย เพราะทุกวันนี้เรียนหนังสือตั้งแต่ภาคบังคับก็เสียเปรียบมาโดยตลอด แล้วพอมาใช้เกณฑ์คัดเลือกเดียวกันแล้วบอกว่าเป็นธรรม เป็นคันณเวลาสอบคัดเลือกที่เรียกว่า cross sectional แต่ไม่เป็นธรรมในตลอด longitudinal ตั้งแต่คลอดออกจากท้องแม่ ต้องล้างชามต้องไปทำนาไม่มีโอกาสเรียนหนังสือไม่มีโอกาสทำการบ้านอย่างเต็มที่ในครอบครัวที่มีสตางค์ไม่ต้องล้างชามก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องไปทำนาใช้เวลาสะสมองค์ความรู้แล้วมาสอบแข่งตอนอายุสิบแปดด้วยกันเพื่อเข้ามหาวิทยาลัยเราจะเรียกว่าเป็นธรรมได้อย่างไร ผมยังไม่เห็นคำชัดๆของร่างสิบสามนี้ที่จะเขียนเรื่องนี้ให้มันแรงๆแล้วชัดๆว่าห้าปีนี้ช่วยทำให้เห็นหน้าเห็นหลัง ว่าจะทำให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ล่างหรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ล่างเข้าอุดมศึกษาได้มากขึ้นได้อย่างไร ถ้าทำได้นะครับมันก็จะแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ส่งเสริมเรื่อง เอส ดี จี ขององค์การสหประชาชาติไปถึงเรื่องที่เราพูดถึง บี ซี จี ไปโดยอัตโนมัตินี่ก็เป็นข้อเสนอแนะข้อที่สี่ซึ่งเป็นประเด็นรองสุดท้าย ในประเด็นสุดท้ายนะครับข้อเสนอแนะที่ห้า คืออยู่ในกลยุทธ์ที่สามขุนหมุดหมายที่สิบสองนี่เอง ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้นั้นยิ่งใหญ่มากนะครับ ใหญ่กว่าการเรียนการสอน การเรียนรู้นี่ถึงขั้นกำลังมีพระราชบัญญัติซึ่งเป็นกฎหมายปฏิรูปค้างอยู่ในสภาเลยนะครับคือพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้แห่งชาติ เราว่าด้วยการเรียนรู้ถึงสามแบบด้วยกันคือการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ไม่จำเป็นต้องมาโรงเรียนแต่ต้องการวุฒิตามระบบ ที่เราเรียกว่าการศึกษานอกระบบหรือกศนเดิม เราพูดถึงการเรียนรู้เพื่อพัฒนาอาชีพ คุณภาพชีวิตและอันสุดท้ายที่กว้างที่สุดก็คือการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้อย่างนี้ต้องช่วยทุกช่วงวัย ถ้าเขียนลอยๆจางๆไว้แบบนี้นะครับ ผมเกรงว่าจบแผนสิบสี่ก็จะยังไม่บรรลุผลไม่ต้องแผนสิบสามนะครับ เพราะเราเขียนอย่างนี้มาตั้งแต่แผนแปดแล้ว จำเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ให้กำลังใจคนเขียนนะครับว่าเขียนมาถูกทางแล้ว แต่มันยังไม่มีน้ำหนักไม่มีจุดเน้นเฉพาะประเด็นนี้นะครับอันอื่นผมก็ว่าเขียนได้ดีหลายจุดทีเดียวสำหรับแผนสิบสาม ก็คือ ทำไมการศึกษาภาคบังคับเราถึงให้เรียนฟรี แต่พอการเรียนรู้ตลอดชีวิตทำไมเราไม่ให้ฟรี ก็ในเมื่อเรารู้ว่าการลงทุนที่คุ้มค่า Return on Investment อาร์ โอ ไอ Social Return on Investment เอส อาร์ โอ ไอ หนึ่งบาทที่ลงการศึกษา Human Development คุ้มกว่าการให้ Social Welfare อยู่แล้ว ทำไมเราไม่อดทนเจียดเงินนะครับ จัดเป็นคูปองหรือจัดเป็นบัญชี ให้ประชาชนทุกคนมีโอกาสพัฒนาตนเองปีละครั้ง จะเป็นหลักสูตรอะไรก็ได้ที่เขาสนใจ หนึ่งสัปดาห์ต่อหนึ่งปี ถ้าทำไม่ไหวในช่วงแรก ก็ช่วยจัดคูปองพัฒนาตนเองให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชาชนที่มีรายได้ต่ำ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรก คู่ขนานไปกับการทำสังคมสงเคราะห์ให้บัตรสวัสดิการคนจน การให้บัตรสวัสดิการคนจนเป็นเรื่องที่ไม่ยั่งยืนเพราะเขาไม่พัฒนาศักยภาพเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเราเอางบส่วนหนึ่งที่เราใช้ในบัตรสวัสดิการคนจน มาเสริมให้กับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือกลุ่มสวัสดิการคนจนก็ได้ เขาได้เรียนรู้ตลอดชีวิตปีละครั้ง จะเป็นหลักสูตร สองวัน สามวัน ทำอะไรก็ได้ที่จะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น อันนี้คือข้อเสนอแนะประการสุดท้ายในการอภิปรายวันนี้ ที่หวังว่าจะทำให้หมุดหมายทั้งสาม ผ่านห้าข้อเสนอแนะนี้ มีพลัง ที่จะทำให้ประเทศไทยมีคุณภาพชีวิตมีพลเมืองที่มีคุณค่าที่สำคัญ มีความเหลื่อมล้ำน้อย และมีความเสมอภาคซึ่งจะสร้างความสันติสุข ไม่เกิดความขัดแย้งในเรื่องต่างๆรวมทั้งความขัดแย้ง ทางการเมืองด้วยขอบคุณครับ